ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม เอ สอง ระยะที่ สอง ของการคลอดค่ะ มีกลุ่มที่ชื่อว่า
คุณผู้ชมครับ ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับชมการแสดงด้านหน้าเวที ของกลุ่ม แวแว สวรรค์มหัศจรรย์ข้ามโลก บ้านเลขที่สามหนึ่งสองหมู่สิบเอ็ด วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยา ตำบลม่อนตงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ห้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเรานะคะในรายการกว่าจะเป็นพยาบาลค่ะ
ทางสถานีช่องข้อชาแนลค่ะ ดิฉันถาปณีค่ะ
ดิฉันไบร์ทค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันวะคะกว่าจะเป็นพยาบาล
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอหัวข้อของ นำเสนอชีวิตนักศึกษาแลกเปลี่ยนค่ะจากประเทศลาวนะคะ นักศึกษามาจากประเทศลาวมาแลกเปลี่ยนในประเทศไทย
ใช่ แล้วก็มาศึกษาดูงานกับนักศึกษาชั้นปีที่ สาม จากวิทยาลัยพยาบาลค่ะ
วันนี้เขาจะมาทำอะไรให้พวกเราดูนั้นนะคะ เชิญติดตามชม ได้เลยค่ะ
สบายดี มื้อนี้ข้าน้อยเป็นนักศึกษาจากประเทศลาว มาจากประเทศลาวพร้อมคณะสิมาทำการศึกษาดูงานในประเทศไทย ในหัวข้อการคลอดในระยะที่สอง ซึ่งพวกข้าน้อยก็ได้เตรียมตัวครบเบิดแล้ว เกิบชุดทุกอย่างโอเคครับ ตอนนี้นะครับข้าน้อยก็จะขอเว้าเป็นภาษาไทยให้พี่น้องไทยแลนด์ได้เข้าใจนำกัน ขออภัยครับ
จากที่เราได้รับทราบกันแล้วนะครับผมเชิงชายอ้าววันนี้นะครับมา วันนี้นะครับเราจะมาทำการเรียนรู้การคลอดในระยะที่สองนะครับซึ่งเราได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับจากไทยแลนด์นะครับ ต่อจากนี้ไปแล้วก็ไปติดตามได้เลยครับผมว่าพวกเราจะเป็นไปอย่างไรในวันนี้ มาเลยครับ
สวัสดีครับ นี่คืออาจารย์ปรมาถโมธรรมนะครับ เป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยา ที่จะให้ที่ให้การสนับสนุนมอบความรู้ให้กับนักศึกษาประเทศลาวพร้อมคณะในวันนี้ อาจารย์ครับ วันนี้อาจารย์มีหัวข้อมีขั้นตอนการสอนพวกเรายังไงบ้างครับ ช่วยชี้แนะด้วยนะครับผม
สำหรับของอาจะสอนในวันนี้นะคะก็คือระยะที่สองนะคะเราก็จะไปอาจารย์ก็จะทบทวนนะคะความรู้เดิมที่นักศึกษามีนะคะแล้วก็หลังจากนั้นอาจารย์จะขอตัวแทนหนึ่งคนเพื่อไปดูสถานการณ์จริงกับอาจารย์นะคะใครจะเป็นตัวแทนคะ
เชิงชายครับอาจารย์
คุณเชิงชายนะคะค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะพาเชิงชายนะคะไปขออนุญาตผู้คลอดกันนะคะแล้วให้นักศึกษารออยู่ตรงนี้นะคะแล้วอาจารย์จะกลับมาสอนอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีครับ
ดิฉันนะคะ นางสาวพันมาศโมธรรมนะคะเป็นพยาบาลผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็ทีมพยาบาลจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยาวันนี้จะมาช่วยทำคลอดให้คุณแม่นะคะแล้วก็มีนักศึกษาจากประเทศลาวนะคะซึ่งจะมาศึกษาวิธีการทำคลอดในระยะที่สองนะคะซึ่งจะถ่ายทำออก ออกอากาศค่ะคุณแม่อนุญาตไหมคะ
อนุญาตค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
จะพานักศึกษาออกไปเตรียมตัวก่อนนะคะค่ะ ค่ะนักศึกษาในระหว่างที่รอคุณแม่เจ็บครรภ์คลอดนะคะนักศึกษาคะในระยะที่สองนี้เราเริ่มจากไหนถึงไหนคะตั้งแต่
โฟลี่ถึงเด็กคลอดทั้งตัวครับ
ถูกต้องค่ะฟูลี่จนถึงเด็กคลอดทั้งตัวนะคะ นักศึกษาหลังจากนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพาชาชายนะคะไปดูสถานการณ์จริงอาจารย์กันนะคะเดี๋ยว ก่อนอื่นต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะใส่แมสใส่ ล้างมือสะอาดนะคะ เสร็จแล้วตามอาจารย์มาเลยค่ะ ขณะที่อยู่ในห้องคลอดนะคะ ผู้ทำคลอดแล้วก็ circulate นะคะก็ต้องวัดประเมิน fetal heart sound นะคะโดยการที่ประเมิน fetal heart sound ของเรานะคะ ก็จะต้อง สอดเข้าใต้ผ้านะคะเพราะว่าผ้าของเราเป็นผ้า sterile ใช่ไหมคะนักศึกษา ค่ะ ปกติไหมคะนักศึกษาว่าสี่สิบครั้งต่อวินาที
ปกติครับอาจารย์
ค่ะ ต่อนาทีนะคะอ่าปกติแล้วทารกคนนี้นะคะก็ผู้ผู้ทำคลอดนะคะได้วัดทางช่องคลอดแล้วนะคะ พี วี ดูแล้วว่าพบว่าทารกอยู่ในท่า แอล โอ เอ นักศึกษาคะถ้าอยู่ท่า แอล โอ เอ ก็จะหมุนไปทางไหนคะตามกลไก
ตามเข็มนาฬิกาครับอาจารย์
ทวนเข็มนาฬิกาค่ะนักศึกษา
ผมตอบผิด
ขณะนี้คุณแม่เจ็บครรภ์คลอดแล้วจะทำการเชียร์ให้นะคะ
ครับผม ตามทฤษฎี เอส ครับอาจารย์
ศีรษะของทารก sagittal suture นะคะก็จะหมุนไปอยู่ตรง
เอ พี diameter ครับ
เอ พี diameter อ่านักศึกษาเก่งมากเลย
ผมเก่งอยู่แล้วครับอาจารย์
ในรายนี้นะคะ ผู้ทำคลอดก็จะพิจารณาการตัดฝีเย็บนะคะ โดยที่จะฉีดยาชาก่อน
ครับ
จะฉีดจะตัดทางวิธีไหนให้ฉีดทางนั้นนะคะ
ครับผม
ตัดทางไหนฉีดทางนั้นนั่นเอง
ครับ
โดยการฉีดยาชานะคะ เราจะฉีดไปจนมิดเข็มนะคะ รอยาชาออกฤทธิ์ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ หลังจากในขณะที่เรารอ ยาชาออกฤทธิ์นะคะ เราก็จะ ทดสอบดูนะคะว่า คุณแม่ยังเจ็บอยู่ไหม
ตัดแล้วใช่ไหมครับทีนี้
ค่ะ ก่อนที่เราจะตัดก็ตามทฤษฎีเลยค่ะนักศึกษา
ต้องเอามือรองอย่างนี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
เอามือรองการศีรษะเด็ก แล้วก็หัวทารก หัวทารกแล้วก็ perineum ไว้ค่ะ
ตัดยังไงครับค่อยๆตัดค่อยๆตัดอย่างนี้เหรอครับ
การตัดนะคะต้องตัดทีเดียว
อ๋อตัดครั้งเดียวเลย
เพื่อป้องกันการ แผล เย็บยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแผลนุ่มนิ่มอาจจะทำให้เกิดเลือดไหลมาออกเยอะกว่าเดิมค่ะ
ครับ save perineum นะครับอาจารย์
ใช่นักศึกษาดูไว้นะคะ วิธีการ save perineum ของเรา
โอ้โหผมตอบถูกด้วยเหรอ เด็กคลอดแล้วครับอาจารย์ suction เช็ดตาครับทีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่นักศึกษาเก่งมากเลย suction แล้วก็เช็ดตานะคะ เมื่อศีรษะโผล่โดยวิธีการเช็ดตานั้นนะคะ จะเช็ดจากหัวตาไปหาตานะคะ
หน้าตาน่ารักมากเลย
จากนั้นเราก็จะช่วยประคองนะคะให้ศีรษะ ทำคลอดไหล่นะคะ โดยจะสังเกตอะไรคะนักศึกษา
สายสะดือพันคอหรือไม่ครับอาจารย์
ในกรณีนี้ไม่มีสายสะดือพันคอนะคะ เราก็จะทำคลอดไหล่หน้า ค่อยๆประคองนะคะ ไม่ต้องอช่วย โน้มลงแรงๆนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อกล้ามเนื้อ sternocleidomastoid ได้ เมื่อเห็นศีรษะเมื่อเห็นซอกรักแร้แล้วทำไงต่อคะนักศึกษา
คลอดไหล่หลังเลยครับทีนี้
คลอดไหล่หลังคลอดออกมาแล้วนะคะ ก็ค่อยๆประคองออกมา ค่ะ หลังจากที่คลอดทั้งตัวแล้วเราจะทำการ
Suction เช็ดตัวกระตุ้นร้องครับผม
ต้องค่ะ suction เช็ดตัวกระตุ้นร้อง การเช็ดตัวนะคะ เราก็จะทำเช็ดจากศีรษะนะคะ ลงลำตัวค่ะ สังเกตนะคะนักศึกษา เช็ดหลังนะคะ เช็ดขา ถ้าเด็กยังไม่ร้องนะคะ ก็ให้กระตุ้นร้องค่ะ
อ๋อร้องแล้วครับอาจารย์โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
ถ้าสมมติว่าเด็กคนนี้ยังไม่ร้อง จะทำไงคะ
เกาฝ่าเท้าครับอาจารย์
ต้องค่ะเกาฝ่าเท้านะคะ หลังจากนั้นประมาณหนึ่งนาทีครบหนึ่งนาทีเราจะ
ประเมินแอปการ์ครับ
ริงหนึ่งนาทีประเมินอากาศสกอร์ค่ะ
ได้เก้าค่ะ
ชาเขียวเป็นวิธีคิดที่ง่ายมากเลยนะคะนักศึกษา
ครับผมต้องรวดเร็วครับอาจารย์
ใช่ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะก็จะทำการตัดสายสะดือเพราะเราได้ delay clamp cord ไว้แล้วนะคะ ซึ่งเราจะทำยังไงคะนักศึกษา
ต้องรูดขึ้นไปก่อนรูดเลือดขึ้นไปก่อนครับอาจารย์รีบรีบ
ใช่ค่ะ
ติดราวรีบๆครับอาจารย์
ซึ่งเทคนิคนะคะเทคนิคการ clamp นะคะเราจะให้ปลายนะคะโผล่ให้น้อยที่สุดนะคะเพื่อการรูดยางที่ง่ายนะคะสำหรับ clamp cord ด้านลูก ต่อไปเป็นเช็ดโพวิดีนนะคะเราจะเช็ดตรงบริเวณที่เราจะตัดนะคะ
ครับผม
เอามือนะคะรองกรรไกรตัด cord ไว้นะคะเพื่ออะไรคะนักศึกษาทำไมเราต้องเอามือรองกรรไกรตัด cord ไว้
ผมคิดว่านะครับเมื่อเด็กคลอดออกมาเนี่ยเด็กจะดิ้นใช่ไหมครับอาจารย์อาจารย์แล้วมืออาจจะไปโดนกรรไกรได้หรือเปล่าครับอาจารย์
ใช่ค่ะอาจจะตัดนิ้วมือเด็กก็ได้ค่ะ
ตอบถูกแล้วเหรอ เออ
มากเลยหลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการรัดยางนะคะซึ่งเราจะรูดทีเดียวเลยเพื่อป้องกันการยางขาดนั่นเองนะคะ
ครับ
ตัดเสร็จแล้วนะคะ เรารูดยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาแคมออกนะคะ หลังจากที่เราตัดเรียบร้อยรูดยางรัดเรียบร้อยนะคะให้เอาแคมด้านลูกออกนะคะเราจะทำอะไรต่อคะนักศึกษา
หลังจากที่แคมป์ลูกแล้วก็ตรวจสอบว่ามีเลือดออกจาก
ใช่เราต้องตรวจสอบนะคะว่าเรารัดยางแน่นหรือไม่นะคะโดยการเช็ดเลือดออกก่อนแล้วก็บีบบีบเลือดดูว่าออกไหมถ้ายังออกอยู่ให้
ย้ำอีกครั้งนะครับอาจารย์
ใช่ค่ะเพื่อความแน่นนะคะหลังจากนั้นเราก็จะตรวจดูนะคะว่าเด็กทารกนี่ครบสามสิบสองหรือไม่นะคะมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า แล้วก็จะนำไปให้คุณแม่นะคะซึ่งคุณแม่ก็คิดถึงลูกลูกเหลือเกินนะคะ
น่ารักมาก
แม่นะคะก็จะโอบกอดลูกให้ความรักความผูกพันนะคะแล้วก็สบตาลูกนะคะ มองลูกดมกลิ่นลูกนะคะ โอบกอดลูกให้ความรักความอบอุ่น แม่รักลูกนะจ๊ะ
จุ๊บๆครับอาจารย์
ค่ะนี่เป็นช่วง sensitive period จริงและหลังจากนั้นเราต้องกระตุ้นให้ให้คุณแม่นะคะให้น้ำนมแก่ทารกนะคะภายใน
สาม สามสิบถึงสิบห้านาที
ต้องเอานมเองมานะคะสามสิบถึงสี่สิบห้านาทีนะคะซึ่งในช่วงนี้นะคะก็จะน้ำนมของแม่นะคะก็จะมีประโยชน์มากมายนะคะคือน้ำนมสโครตุมนั่นเองนะคะซึ่ง มีภูมิคุ้มกันนะคะให้กับลูกนะคะค่ะนักศึกษานี่ก็เป็นการ ทำคลอดในระยะที่สองนะคะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วในระยะต่อไปก็จะทำการคลอดรกนะคะค่ะ
ครับ ครับผมการศึกษาดูงานของผมในวันนี้นะครับก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับการศึกษาการคลอดในระยะที่สองนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์พานุมาตรโพธรรมทีมพยาบาลผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือขอขอบคุณกรณีศึกษานะครับ วันนี้นะครับพวกผมก็จะได้กราบลาพี่น้องไทยแลนด์นะครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนักศึกษาจากประเทศลาวที่มาแลกเปลี่ยนประเทศไทยนะคะ แต่ว่าก่อนจบรายการในสัปดาห์นี้ไป ทางรายการก็มีเอาคลิปวิดีโอนะคะที่แชร์กันใน Facebook เป็นคลิปเล็กๆน้อย
มาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังและนำไปใช้ในการสอบของวันอาทิตย์นี้ด้วยค่ะ
ๆใช่ ใช่ค่ะ ค่ะและสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาของเราสองคนค่ะ เดี๋ยวละพวกเราลากันไปด้วยคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ